พามาแล้วนะคะ
ก็คือต้องจับอ้าปากยัดไปในคอเลย
ชั่งน้ำหนักเลยค่ะ
หยอด
ลูก
เข้าไปตรงในคอข้างใน
คือมันจะไม่อ้วก
มาทองมาชั่งน้ำหนัก
จะลองไหมล่ะเอาไปแล้วดูวิธีในยูทูบก็ได้
หวานอุ้มทำน้ำหนักทีลูก
ได้
ครับ
เพราะว่าแมวมันเอามายากค่ะพี่มันค่อนข้างที่จะดื้อ
อ่ะ ชั่งน้ำหนักก่อนนะทอง
เม็ดเดียวก็พอนะ
ห้าจุดเจ็ดห้าจุดเจ็ดนะ
กิน
ห้าจุดหก
ห้าจุดหก
ขนาดเลี้ยงใกล้ไม่ได้
กลัวไหมทอง
หนึ่งเม็ดต่อสิบกิโลนะครับถ้าเกิดว่าไซส์เมื่อกี้กินครึ่งเม็ด
กลัวไหมลูก
สามารถแบ่งให้เป็นหนึ่งส่วนสี่แล้วก็เช้าเย็นก็ได้ขอให้ยังไงก็ได้ให้วันหนึ่งได้ครึ่งเม็ด
ไซส์ตอนนี้หนึ่งจุดครึ่งเม็ดเหรอ
ใช่ อืม
พี่อยากตรวจไอ้นี่เลยค่ะ
อะไร
ลิวคีเมียเอดส์แมวเพราะว่าพี่จะได้เอาไปเลี้ยงในบ้านได้เลย
ได้ครับ เป็นหวัดอยู่ยังไงก็ต้องแยกนะ
ค่ะแต่ถ้าเป็นหวัดนะก็ต้องแยกอันนี้ก็ต้องต้อง test หัดหวัดแมวไหมคะ
หัดหวัดแมวไม่มี test
เอาลิวคีเมียเอดส์แมวเลยก่อนเนาะ
อืม ตัวลุมปะเนี่ย
แล้วเขาต้องให้น้ำเกลือไหมคะเนี่ยหมอ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บนึง
ได้ค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วลูกทอง
งำงำงำ อืมมีไข้
ครับ อืม
ไข้นะ
มีไข้ไหมคะ มีไข้ อืม
ฉีดลดไข้ก่อนเลย ตัวพอกับเอลซ่าเลย อืมชัวร์
วินฟ้าเล็กกว่าวินฟ้าสี่โลกว่าเอง
นะ กดคอหน่อย โอ้โอเค เออชัดเจนมากเลย
เขามีแผลในปากไหมคะ
แป๊บนึงนะครับมีคออักเสบอ่ะ
ค่ะ คออักเสบด้วยเห็นไหม
อืม
ทองกินยาง่ายหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ทองฉีดยาเอาไหม
อืม มีเงยหน้าเข้าแสงด้วย ตดเอ็ดเลยเอ้ย เอ๊ะหมดแล้วเหรอ อ๋ออีกอันน่าจะอยู่ในตู้เย็นไหม
อืมใช่
นี่ไง
ปลูกไม่ใช่
ทองอย่าดื้อนะลูก
เส้นนี้
แม่ช่วย นิดเดียวเองลูกทอง
เขา
ให้น้ำเกลือแป๊บเดียวนะลูกนะ โอ้ทองไม่ดื้อเลยแป๊บเดียวเองนะ แม่นัดบอกโอ้โหที่นู่นดิ้นพล่านเลยเนี่ย
ตัวเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไม
บอกที่นู่นหมอบอกว่าให้ยากจับกันดิ้นเลย
เหรอ
โหอย่างนี้กลับบ้านไปแม่ให้สบายเลย เสือเล็กยังดิ้นบ้างนี่ไม่ดิ้นเลย
น้ำลายยืดเลยดูแผลหน่อย ไม่น่าจะเป็นนะครับเดี๋ยวรอ
ไม่เป็นนะคะ
ไม่น่าเดี๋ยวรอ
เย่
รอให้มันขึ้นให้สุดก่อน
ได้ค่ะ เห็นไหมลูก แผล
มี
มีไหมคะ
มีนิดหน่อย
เยอะเลย
อืมตามมุมฟันแล้วก็ลิ้น
โอ้
เป็นยิบยิบอะยิบยิบกระจายกระจาย
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวก็หายลูก อืม ทอง ดูเลยนะลูกนะ ทองไม่เป็นเอดส์แมว ไม่เป็นลิวคีเมียนะลูก เดี๋ยวหายแล้วค่อยเข้าบ้านนะ รักษาหวัดก่อน ทองไม่เป็นนะลูก